สอนวิธีทำบล็อกโคลี่นะคะ จากลวดกำมะหยี่แบบง่ายๆแบบนี้นะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลย อุปกรณ์ของเราก็มีลวดกำมะหยี่สีเขียวนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นสองสีนะ นี่เป็นสีเขียวเหมือนกันนะคะ ลำดับแรกนะคะ เราเอามาสองเส้นก่อนนะคะ แล้วก็พับครึ่งนะ จากนั้นนะคะมาพับให้เป็นสามส่วนแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็ประมาณสองนิ้วนะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะ ก็เอามาอีกเส้นหนึ่งนะคะ แล้วก็มาม้วนแบบนี้ค่ะ เราจะม้วนแบบนี้นะคะ ทั้งหมดประมาณสองเส้นด้วยกันนะคะ หรือว่ามากกว่านั้นตามความชอบของเราค่ะ วางไว้ก่อนนะคะ จากนั้นก็เอาลวดกำมะหยี่สีเขียวมานะคะ แล้วก็มาม้วนนะคะ แบบนี้ค่ะ ให้ได้เป็นลูกกลมๆประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ หนึ่งเส้นก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เราจะทำแบบนี้นะคะ ทั้งหมดแปดชิ้นด้วยกันค่ะ เมื่อได้แล้วก็เอามาประกอบได้เลยค่ะ ชั้นแรกของเรานะคะ ก็จะวางเรียงกันนะคะ ทั้งหมดหกชิ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ อีกสามชิ้นนะคะ วางไว้ด้านบนค่ะ นี่นะคะ ก็จัดเรียงนะคะ ตามความชอบให้สวยงามแค่นี้นะคะ เราก็ได้บรอกโคลีน่ารักน่ารักแบบนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ทำให้น่ารักด้วยการติดตานิดนึงนะคะ จะนำมาทำเป็นกิ๊บติดผมหรือพวงกุญแจก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบค่ะ ก็เป็นไอเดียนะคะ ในการทำบรอกโคลีน่ารักน่ารักค่ะ